เดี๋ยว
แจ้งก็นี่
<laughs> มาบัดที่นี่มาบอกความฝันสู้กันฟังเด้อบัดที่นี่ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องมาฟังความฝันนะครับ ของคุณลุงหวันเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันนี่ เพิ่นเป็นคนบ่ ลงทุนบ่เสี่ยงโชคจักเถื่อแต่ว่าฝันดีดี ฝันนี่ ว่ามันเข้าเกือบทุกงวดนะครับ แต่ว่า น้ำหาตัวบ่ค่อยเห็น มื้อนี้หัวก็สิพ่อมื้อนี้มาดักดักรออยู่นี่เป็นสามชั่วโมงแล้ว
เห็นอันฝัน
อ่าฟังว่าว่าว่าสู้ฟังเอาบัดที่นี่
ว่าไปโรง ไปโรงพยาบาลแล้วท่าน
อืม
ไปนี่ไป ไปเพิ่นเห็นอันงู งูเขียวสามตัว แล่นเกี่ยวกันอยู่แต่ว่างูเห่ามันมาม้วนมันมวน
งูเขียวสามตัว
งูเห่ามันมวนมวนดินน่ะเหลียวเห็นแต่หลังมัน เลยเอาขึ้นมา บาดนี้เห็นอันเลขอยู่หัวมันนั่นมันเป็นเจ็ด
หืม
เจ็ด เลขเจ็ดเลย อยู่หัวมันนี่อยู่วังอันนี้มัน
โอ้
งอนนั่น
คล้ายๆกับงูเห่านั่นบ่อยู่ทางกลางวันคืองูเห่านั่นบ่
แมน แมน บาดที่นี่มันเลยยกขึ้นมาบาดนี้ ห้อยห้อยมันบ่แม่นนะท่านอันผู้นึงว่าคุณซุ่มหลายๆผุนแม่คือบ่เมืองซุ่มหลายๆผุนว่าซั่น บาดไปเมืองเพิ่นเห็นสามเห็นหนึ่งเห็นเจ็ดห
อยู่หัวอยู่หัวงูนั่นบ่เอา
เลขที่ อยู่หัวเอออยู่มีจะอยู่หัวเลย บาดนี้นอนของเมียขึ้น เขียนไว้ย้อนอยู่หั่น
เขียนไว้
นะ
ลุงลุงลุงเขียนไว้
เออเอามือเขียนไว้ข้างบนนั่น
ฝันฝันช่วงไหนลุงฝันช่วงไหนเนี่ย
ไว้ลุกขึ้นมากินข้าวเที่ยที่สอง
ไม่ แสดงว่าย้ำคืนกินเขาอยู่หมดคืนบ่เนี่ย
ก็กินอยู่กิน ซับที่เที่ยหนึ่ง
โอ้มีเทียที่หนึ่งเทียที่สองพร้อมเลยเนาะแสดงว่าลูกกินอยู่หมดคืน เทียที่แรกกินจักทุ่ม
หกทุ่ม
เออแสดงว่าเทียที่สองนี่ขอนที่แกล้ง
เนี่ย
เออ
คือว่ากินตีสี่แล้วเลย
ก็จะถามวางสั้น
ตีสี่ตีห้านี่
ก็จะถามวางสั้นว่ามันยังดอกขันฝันตั้งยังเวียนนี่เขาเอิ้นว่าผีหัวหล่อนมาตัว
อืมบ่บ่ บ่ว่าตัวน่ะ
<laughs> ฮะ
บ่ตัวคือว่าข่อยไปข่อยไปหน้าเมื่อนั้นข่อยก็ไป
อันนี้
ไปพ่อสลากผู้ใดเนาะ สามหนึ่งเจ็ดเคลื่อน
โอ้
เขาถิ่มไว้ข้างทางไหม ขี่รถออกมาได้เลยขี่รถจันนี่แหละออกมา ห่วยมันขึ้นเรียก ตัวกูได้คงคืนคักแท้สั่น
อ๋อคือจังมาคือเลขแต่ฝันได้มันคืนนี่แท้ที
เออ คือได้คักแท้สั่น
อ๋อลืมถามมัน
ก็เลยบ่ปาก
ลุงฝันแต่เมื่อใดเนี่ย
ขึ้นที่ไปโรงพยาบาลนี่ไหมนะ
มันคืนก้อนเนี่ยมันคืนก้อนนี่เนาะ
มือก้อนมือก้อนนี่ อืม
นั่นบ่
อืมมันคือฝันอยู่นานบ่ ห่วยคือยุ่นแล้ว คือเราผ่านเลยล่ะไปแต่ว่ากะจิ ขอเงินใจอ้วนจักสองร้อยซื้ออยู่
ห้อย มันที่ออกบ่ล่ะคันผู้ฝันซื้อ
จักเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนสั้น แต่ว่าหันจมใจใส่ที่มัน
มันเห็นคักบ่เห็นเป็นโตคักๆดีบ่
เห็นตัวเห็นครับเป็นตัวเลยเหรอ
อืม
สามหนึ่งเจ็ดเลยเหรอ
อยู่หัวเดียวบ่
บ่อยู่อยู่อยู่
แต่ละตัว
เอองูเขียว
แต่ละตัวมีเลขคนละตัวเลย
แม่น
ตัวหนึ่งก็มีสามตัวหนึ่งก็มีเจ็ด
หนึ่งเออ
เออมีมีหนึ่งมีเจ็ด
เป็นอย่างหนึ่งไม่เจ็ด
อ๋อ เลยเป็นสามหนึ่งเจ็ด
แม่น
เอา
ไปซื้ออยู่
พี่ซื้อไปยังบัตรที่เนี่ย
เดี๋ยวไปไป
เอาจะเฝ้าไปตัว ฝันเป็นเงินเป็นทองไม่ได้ฝันโดนหรอกฝันซ้ำนี่แหละฝันเป็นเงินเป็นทอง
ฝันจำนี่ละ
แต่ว่าก็ยังว่าอยากถามมึงกันละ
เออกระถามกัน
ทั้งหมดนี่เห็นงูอยู่จากตัวนะ
ฮะ
เห็นงูจากตัวบัตรที่เนี่ย
สามตัว
เห็นสามตัวแต่ว่าตัวแต่ละตัวนี่สิมีเลขอยู่หัวมัน
เออ เออมัน
มันจะเป็น มันจะเป็นสามหนึ่งเจ็ด
โอ้ขึ้นมา
บ่
สวัสดีครับผม
สามหนึ่งเจ็ดน่ะ
อ๋อแต่ละตัวสิมีเลขไม่ว่า
มีแมนมีคู่โตเลย
สิมีเลข เลข ตัวที่แรกเห็นสาม
อ่า
ตัวที่แรกเห็นสามตัวที่สองเห็นหนึ่ง
เห็นหนึ่ง
ตัวต่อมาเห็นเจ็ด
เนี่ยเห็นเจ็ดเลย
อืม
มันแลนเกี่ยวกันอยู่ ก็ เห็นก็ข้างนี้เนี่ย
คิดว่า
โอ้ยซื้ออีเลียนละ
เอาอีหลี
เออซื้ออีเลียนหลังมา
<laughs>
เข้ามานี่โดนเลยเด้
ว่า
ว่าจะซื้ออะไรกี่เสีย
เออ
ตั้งแต่พูดแล้วตั้งแต่ฝันว่ามันออกหาสี่
อืม
สี่ห้าพุ่น เออ
อืมก็สิเอาน้ำอยู่ดอกกันนะ
เลขสี่ห้าบอกเจ้ามัน
เอาเป็นโตเลยบ่ได้แปลเลยตอนนี้
บ่
บ่ต้องแปลเลยกันสิแปลในเงินงูก็เป็นเจ็ดอยู่แล้วเนาะ
เออ จากมันสิเอียงแล้วมันมีเจ็ดนะ
อืม
แต่มันเป็นเจ็ดจังสั้นเลย
มันเป็น สามหนึ่งเจ็ดเลยตรงๆเลยเนาะ
แมน แมน
เอาเอา
ไปเมื่อนั้นก็ได้ อันนั้นเขาเจ้าอยู่หันกันตัวเดียวกันนะครับเนี่ยนะ
ตัวเดียวกันเลย
เออคอยเอาไว้ใส่บุได้สมส่งตัวไหนเนาะ
อ๋อ เอาไปหามาสู้เบิ้งบ่เนี่ย เอาไปหามาสู้เบิ้งกันนะ เอาพี่น้องก็นำไปพิจารณานะครับเด้อ เกี่ยวกับความฝันของรุ่นลุงวันนะครับ เพิ่นฝันว่าเลขอยู่หัวงูนะครับสาม หนึ่งเจ็ด นะครับ สามหนึ่งเจ็ด นี่ก็เป็นเพียงแค่ความฝันเด้อ มุมีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดแต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นก็ว่าสิขอเงิน แม่บ้านเพิ่นซื้ออยู่ลงทุนอยู่ว่าซั่น พี่น้องก็เอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับถ้าจะเป็นโชคลาภอีหลี คนฝันแม่นอยู่ตะเกานะครับตะเกาเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นอยู่ ฝันยามใดก็ได้โชคลาภอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนบ่มักซื้อมักลงทุน แต่ว่าเพิ่นก็เว้าสู้ฟังตลอด ฟังเว้าสู้ฟังประจำเด้อครับเด้อ เอานำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ขอให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับ